สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง Mouse Grip นิดหน่อยที่ผมเคยทดลองมา อันนี้โชว์ให้ดูว่า Mouse Grip อันนี้ที่ผมใช้กับ XE Wireless มันคือ BTL Mouse Grips Mouse Grip สำหรับ DeathAdder V3 อันนี้ผมสั่งผิด ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็น ชื่ออะไรนะ เป็นสำหรับ Lamzu หรือ DIY ประมาณนั้น แล้วผมไปมองผิดแล้วก็สั่งมา แล้วก็ลองมาใส่ดูมันก็ work อยู่ ใส่กับหลายเมาส์ได้ด้วย อันนี้ผมก็ถ้าไม่ชอบผมก็จะถอดแค่นี้ ถอดอย่างนี้ มองเห็นนะแล้วก็ใส่ใหม่ ใส่ใหม่ มันก็ยังดีอยู่ ก็โอเค อันนี้ของ BTL Grip โอเค อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเป็นของแถมของ Razer เวลาซื้อ Razer V อะไรนะ Razer DeathAdder V3 Pro มันมีตัวแถมมาด้วย โอเคเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องตัวนี้ แล้วตรงนี้ผมก็ติดของ Hotline Gaming ที่สั่งใน Shopee ได้ แล้วตรงนี้ผมก็มีสีเขียว Emerald Green ของ Lizard Skin ที่รุ่นนี้สำหรับเมาส์โดยเฉพาะที่เป็น DIY ด้วย แล้วผมก็เคยสั่งของ Lizard Skin เป็นสีดำที่อันนั้นใช้เกือบไม่มีอะไรเหลือแล้ว อันนี้เป็นอันแรกสุดที่ผมเคยสั่ง โอเคแรกๆสุดผมลองแค่ Lizard Skin แต่ในประเทศไทยมันไม่มีให้สั่งใน Shopee หรือ Lazada มันมีแค่สั่งแบบผ่านประเทศเหมือนจากฮ่องกงหรือจาก UK US อะไรประมาณนั้น ที่ค่าส่งมันก็แพงแพงมากเลยที่ว่ามันไม่คุ้ม ถ้าขายในเมืองไทยก็อาจจะน่าสนใจที่จะลองสั่งมาอีก คำถามคือมันดีกว่าพวกนี้ตรงไหน โอเค ในมุมมองของผมนะ ในตัวของแถมอะที่มากับ Razer DeathAdder V3 Pro อะอันเนี้ยมันรู้สึกแบบบางแล้วเบา แล้ว grippy texture มันเป็น 3D หน่อย ที่ยังรู้สึกโอเค มันไม่แบบมันอนุญาตให้แบบถ้าเริ่มเหงื่อออกตรงนิ้วมือ มันอนุญาตให้แบบมันไม่ค่อยเปียกไป มือไม่ค่อยชื้นไป ยังระเหยระบายได้อยู่ ถามว่าดีไหม ผมชอบตัวนี้มากที่สุด เพราะคุณภาพมันดี แต่มันไม่มีซื้อในตลาดได้ มันจะมาแค่เวลาซื้อเมาส์ราคา 5,000 บาท เป็นของแถมมาด้วย โอเค อันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง อันต่อไปก็มี 2 อันนี้ที่ผมชอบ BTL โอเคไหม เทียบกับ Lizard Skin BTL จะรู้สึกว่ามันจะบางกว่า BTL Grip มันจะบางกว่า ไม่ใช่บางผมรู้สึกมันคือมันเบากว่า แต่มันไม่บางกว่านะ มันก็หนาพอๆกัน หรืออาจจะหนากว่าด้วย คิดว่าพอๆกันแหละ เกือบไม่รู้สึกอะไรเลย แต่มันไม่เหมือนกันตรงไหน อันนี้เวลาออกจากแพ็คแรกๆ ออกจากแพ็คแรก ๆ มันจะรู้สึกว่า grippy มากๆเลย หนึบสุดๆ แต่เวลาใช้ไปสักพักหนึ่ง เรามีฝุ่นหรือมืออาจจะ oily หน่อย หรือมีเหงื่อติด มันจะสกปรกง่ายที่มันเห็นตรงเนี้ย สกปรกง่ายมากเลย แล้วผมก็ชอบเอาทิชชู่ที่สำหรับห้องครัวไปฉีดสเปรย์ที่ฆ่าเชื้อที่สำหรับถูมือ ไปฉีดเข้าทิชชู่นั้นแล้วก็มาถูๆหวังว่าน้ำมันมันออกหน่อย น้ำมันมันออกหน่อยจริง แต่ grippiness มันก็ออกไปด้วย อันนี้ที่ผมไม่ชอบ ราคาถ้ามันพอๆกัน ผมชอบ Lizard Skin มากกว่า เพราะว่าอันเนี้ยภายในประมาณเดือนหนึ่งมันก็เกือบ lose grip แล้ว หรือ 2 เดือนก็เกือบ lose แล้ว แล้วแต่ว่าความสกปรกขนาดไหน ถ้าใครทนได้ที่ว่าเห็นอันนี้สีเข้มๆตลอด หรือยิ่งดำกว่าเก่า ถ้าใครทนได้ก็แล้วแต่คนเนาะ แต่โอเคผมชอบว่าอันนี้มันเบา แต่ผมไม่ชอบที่ว่า grip มันไปง่าย อันนี้ดีทำไมเรากลับมาเรื่อง Lizard Skin Lizard Skin ผมรู้สึกว่ามันบางพอกันจริง แต่ผมรู้สึกคือมันหนักกว่า มันพูดยังไง มันหนัก มันอาจจะเป็นคุณภาพของ material มั้งที่ว่ามันทำให้รู้สึกหนักกว่า แต่เวลาไปชั่งน้ำหนักอาจจะกรัม1จุดอะไร 0.25 กรัมหนักกว่าอะไรประมาณนั้นก็ได้ เพราะว่าคุณภาพมันไม่เหมือนกัน รู้สึกว่าคุณภาพของตัวเนี้ยมันจะดีกว่าเทียบกับ BTL แล้วความหนึบอยู่หลัง 3 เดือน 4 เดือนไหม อยู่ ผมเอาแอลกอฮอล์ที่เป็น wet wipe ไปเช็ดประจำ มันก็ยังอยู่ ผมชอบมากเลยที่ว่ามันอยู่ ก็มันทำให้มันไอ้ DIY แผ่นหนึ่งที่ผมสั่งมาจาก US อยู่ได้เกือบ 1 ปีอะจนกว่าจะเริ่มหาย grip ไป ถ้าแบบใช้แค่ทีละนิดเฉยๆ ประมาณถ้าตัดประมาณเนี้ยแล้วมาติดอย่างเงี้ย ก็อยู่ได้ประมาณครึ่งปีที่ยัง happy อยู่แล้วไม่สกปรกแต่เพราะมันเช็ดความสกปรกออกได้ง่ายกับ wet wipe ที่ผมเพิ่งอธิบายประมาณนั้น โอเคของ Hotline Gaming ผมเห็นว่ามันน่ารัก แล้วก็หวังว่ามันจะดีด้วย แต่ว่าเวลาสั่งมา มันมี grip หน่อย แต่ grip อันนั้น ถ้าเอาอะไรไปเช็ดแค่ครั้งเดียว grip ไปหมดแล้ว แล้วมันจะเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนจับอะไรลื่นๆมากกว่า อันนี้ที่ว่า Hotline Gaming มันถูกราคาครึ่งหนึ่งของพวกนี้เหมาะไหม ก็แล้วแต่คนก็แล้วแต่ grip ถ้าอยากจะได้ความน่ารักแล้วไม่สนใจ grip ก็ Hotline Gaming ก็โอเค แล้วถามว่าอะไรดีที่สุดก็คือตัวเนี้ยอันเนี้ยดีที่สุด แล้วเบอร์2ก็คืออันนี้ถ้าได้ที่ราคาโอเคได้เบอร์3ก็คืออันนี้ถ้าไม่มีนี้ก็จะเอาอันนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าทนอันนี้ได้ก็หรือทนไม่ได้หรือเอาสีดำมา ก็อาจจะโอเค ตอนนี้แหละที่จะแชร์ให้ฟังเฉยๆอ๋อมีอีกอย่างหนึ่ง ประสบการณ์ใช้ grip หลากหลายเวลาจับเมาส์โอเคผมส่วนมากจะพยายามจับเมาส์วิธีที่จับ loose แบบ loose loose ก็คือ ช่วยไงเดี๋ยว ตรงนี้ ตรงนิ้วนี้ กับนิ้วนี้สองนิ้วนี้ กับนิ้วนี้ มันจะมี grip อย่างเงี้ย โอเค เวลา เมาส์อะ grip มันไม่ค่อยสูง เวลาไม่ใช่เมาส์ grip จุด สามจุดอันเนี้ยมันจะ รู้สึกลื่นๆหน่อยนอกจากนิ้วมันเริ่มเหงื่อออกแล้วมันจะเปียกๆแล้วมันจะ grippy หน่อย แต่ผมสังเกตว่าถ้ามันเริ่มมี grip ประจำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมจับตรงนี้แล้วผมก็ กดลงไปอย่างเงี้ย จากพูดไงเดี๋ยวจากจับ loose มันเปลี่ยนเป็น มันก็จับ loose เหมือนกันนะแต่ว่ามันกดเมาส์ลงไป ตรง mouse pad มากขึ้นแบบกดลง เพราะว่า ตั้งใจ aim ขึ้นหรือว่า เพราะว่ามันมี grip มากไปไหมแล้วมันก็จับอัตโนมัติแล้วก็ดันดันดันให้มันลงไปอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่สังเกตเวลาทำ aim map หรืออะไรประมาณนั้น pressure วิธีที่กดเมาส์มันจะเพิ่มขึ้น ลงไป เมาส์ pad มันดีหรือไม่ดีตรงไหน มันไม่ดีที่ว่า ถ้าเราทำ aim แบบอยากจะต้องการ precision เราจะจับแบบ เบาๆ เหมือนจับปากกา เขียนเบาๆ กดเบาๆ ประมาณนั้น แต่ว่าถ้าอยู่ๆ เรา จิตยังไม่ connect มั้ง หรือ nervous หรือ focus มาก แบบพยายามจับเมาส์แรงๆ แบบให้ total control แล้วอยู่ก็กดกดแบบกดเข้าไปใน mouse pad ถ้ากดอย่างนั้นอะมันเวลาซ้ายขวา มันไม่ค่อย precise เลย เพราะว่าตั้งใจกดไปมี grip มากไป แต่ว่าถ้ามันลื่นหน่อย ก็กดยังไงมันก็ไม่มี grip อันนั้นก็คือเหตุผลว่าทำไมแค่แตะซ้ายขวาซ้ายขวา ถ้าจะ เอาเมาส์ขึ้นเพื่อขยับใหม่ก็ มันก็คนละเรื่องนะแต่ว่าสังเกตอันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเวลามี grip ที่ดีขึ้น ดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่คนคิด แต่อันนี้ที่สังเกตว่ามันเกิดขึ้นแล้วเวลามันเกิดขึ้น aim ก็จะห่วยแตก ก็อันนี้ที่อยากจะแชร์ให้ฟัง โอเค แค่นี้แหละเรื่อง mouse grip ก็ขอบคุณนะครับที่ดูวิดีโอของผม